ก็จบ
ทำให้เสร็จก่อนนะลูก ทำไม่เสร็จห้ามเงยหน้านะลูก อืม อย่าลืมเอาไปใส่กล่องด้วยลูก เร็ว กี่เร็วลูก เอาให้เสร็จก่อนนะลูก ให้ครบก่อนนะครับ เอาตรวจดูซิครบยัง เสร็จหมดยัง
เหนื่อยแล้วเหรอ เอาแปดไว้ในใจชมมันมา
ไม่รู้ครูไม่รู้ไวกิ้งต้องคิดเอง นับในใจ
เจ็ด
อย่านับดัง เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนรู้รู้คำตอบเราหมด เออ นับเบาๆลูก
กากบาทผิด อันนี้สิบห้า
เอาเร็ว ต่อเร็วๆ อย่าช้า เร็วเร็วเร็วข้อนี้ทำยัง เร็วตรวจเร็วข้อนี้อันไหนเร็วเร็วเร็ว เออ เร็วเร็ว
ไปกินน้ำก่อน
ช้ามากเลย เดี๋ยวให้ไวกิ้งกลับก่อนเลย เสร็จหมดยังครับลูก
ยังคะ
ยังเร็ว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 
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเอง
หนังสือ
หนังสือใช้กับอะไรดี
เด็กสอ
โอเค แล้วเนี่ยลูก เนี่ยอะไรครับ นี่เขาเรียกว่า
จากกัน
แจกันใช้กับอะไรดีลูก แจกันไว้ใส่อะไรครับ
ใช้กา
แจกันไว้ใส่ไม้กวาดได้ไหมลูก
กระดาษ
เอาแล้วใส่อะไรอ่ะ
หนา
หืม
ดอกไม้
ดอกไม้ เอาเร็ว
เท
นี่คืออะไรครับ
ไม้เทนนิส
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม้เทนนิสมันน่ะนะ
ไม้แบด
เออ ไม้แบด ไม้แบดต้องใช้กับลูกอะไร
ลูกแหวน
ลูกขนไก่
ไม่ ลูกโคไก่
เออ ตรวจก่อน เสร็จหมดยัง เสร็จหมดแล้วค่อยส่ง ตรวจทุกข้อเลยมีคำตอบยังครับ มองเองเร็วๆ มิกี่เร็วๆ ครบไหมครับ
ก็แล้ว
จริงอะ
จริง
แน่ใจ
เนื้อใจ
โอเค งั้นส่งได้
ฮ
ส่งูได้ยังครับ
้
โอเค
ว่าเจ็บ